はい皆さんこんにちは私はซันเดย์สวัสดีครับซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso ทู Legends ครับและในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสรุปรายละเอียดอัปเดตจากไลฟ์ NGS Headline ครั้งที่ ห้าสิบสาม เมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า กันนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็เริ่มจากอัปเดตในวันนี้กันก่อนเลยนะครับ กับอัปเดตในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า เปิดมาก็จะเป็นตัว Extra Duel ตัวใหม่นะครับ Planet for Strike ก็จะเป็นตัว quest ที่เราจะลงแบบโซโล่ลงคนเดียวได้เจอกับบอสแบบตัวต่อตัวกันเลยนะครับ ซึ่งบอสในครั้งนี้นั้นก็จะเป็นพวกกลุ่มของ Star Race ที่เป็นแบบเวอร์ชัน High อ่ะเป็นบอสแบบเวอร์ชัน High ที่มีแบบมีความโหดมากขึ้น แล้วก็จะมีmovement กับการโจมตีที่แตกต่างไปจากเดิมนั่นเองนะครับ ซึ่งในตอนแรกนี้จะด้วยกันทั้งหมด สอง stage ด้วยกัน ซึ่งจะเป็น stage ละ ห้า rank ด้วยกันนะครับ ก็คือเมื่อเคลียร์ stage หนึ่งไป ห้า rank ปุ๊บ ก็จะขึ้น stage สอง แล้วก็แต่ละ stage เนี่ยเราจะเจอกับบอสที่ไม่เหมือนกันด้วยนะครับ คือถ้าหากเป็น Extra Duel ตัวเก่าเนี่ยมันจะเป็นบอสตัวเดิมตลอดเลยใช่ไหมแต่คราวนี้เนี่ยมันจะเป็นบอสตามแต่ละ stage ที่จะมีความยากเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ซึ่งก็ทำให้บอสเนี่ยมี buff เพิ่มมากขึ้น แล้วก็เราเนี่ยจะโดน debuff กันไปเรื่อยๆ ตามแต่ rank ที่ได้มีการเล่นนั่นเองนะครับ แล้วก็เมื่อสามารถจบในตาม rank ที่ ห้า ได้ ก็จะมีของรางวัลพิเศษต่างๆนานา แล้วก็จะมีทั้ง Limited Task แล้วก็มีฉายาพิเศษที่ให้เราเล่นตัว quest ในครั้งนี้อยู่กันด้วยนะครับ อ่ะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นตัวตู้กาชากันบ้าง ซึ่งจะเป็นตู้รีทั้งนั้นเลยนะครับ ก็เริ่มจากตู้แรกก็คือเป็น เอ ซี Revival Halloween Costume Revival ก็เป็นตู้กาชาที่จะรวมชุดแบบธีมฮาโลวีนต่างๆเอาไว้นะครับ ทั้งตัวเสื้อ เครื่องประดับ ทรงผม แล้วก็อื่นๆอีกมากมายที่ก็สามารถมาสู่ในตัวตู้กาชาตัวนี้กันได้ แล้วก็ถัดมานะครับก็จะเป็นตู้กาชาที่จะเป็น Face Item Revival October ยี่สิบห้า ก็เป็นตู้กาชาที่จะมีการรวมตัวเครื่องประดับต่างๆ ที่ใช้ตรงบริเวณใบหน้า ทั้งตัว makeup ขนตาอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมารวมกันในตัวตู้กาชาตู้นี้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งตู้ก็จะเป็นตู้ เอส ดี กับตัว เอส ดี Support Item Select October ยี่สิบห้า นะครับ ก็เป็นตู้กาชาที่เป็นการทำของแบบสาย เอส ดี ที่เราสามารถหาเรื่องเกี่ยวกับการทำตัวฟีเจอร์ต่างๆกันได้ในตัวตู้กาชาตู้นี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นอัปเดตในวันแรกของเดือน สิบเอ็ด นะครับ ก็เป็นอัปเดตในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า ก็คือเมื่อเข้าสู่เดือนใหม่ปุ๊บ ก็จะมีอัปเดตตู้กาชารีตู้นี้เข้ามานะครับ Revive Collection November ยี่สิบห้า ก็เป็นตู้กาชาที่จะรวมชุดรวมของของเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วกลับมาอีกครั้งในตัวตู้กาชาตู้นี้นะครับ แล้วก็จะมีของโบนัสที่จะเป็นตัว camo พรางอาวุธตั้งแต่สมัย pso สองนะครับ ก็เป็นตัวกีตาร์เคสที่ก็สามารถรับได้จากการสุ่มตัวตุ๊กตาตู้นี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นอัปเดตในช่วงต้นเดือน สิบเอ็ด กันบ้างนะครับ กับอัปเดตในวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า เปิดมาก็จะเป็นตัว quest Outer Realm Exploration ก็คือเป็น quest Outer Realm แบบเวอร์ชั่นสำรวจนะครับ ที่ได้มีการเพิ่มเขตใหม่เข้ามาแล้ว จะเป็นทางด้านใต้ของฝั่งเขตหิมะนะครับ ก็ยังเป็น quest ที่เราสามารถลงได้สูงสุดเนี่ยทั้งหมด สามสิบสอง คนเหมือนเดิมกันเลยนะครับ ก็มีการเจอกับ monster ที่เป็นระดับใหม่ monster high ตัวใหม่เข้ามา แล้วก็จะมีตัวช่วยตัวใหม่ที่มันจะเหมือนกับเป็นตัว Dash นะครับ มันเป็น Outer Dash Booster ก็คือเราสามารถเพิ่มความเร็วในการวิ่งกันได้ แล้วก็ยังสามารถสร้าง damage ใส่ monster ที่อยู่ใกล้กันได้อีกด้วยนั่นเองนะครับอ๋อแล้วก็ตอนนี้ตัว Quest Outer Realm เนี่ยก็สามารถเล่นแบบ All Ship Matching ก็คือสามารถเล่นข้ามยานกันได้แล้วนะครับ อ่ะ ต่อมาก็จะเป็นการเพิ่ม rank ใหม่ให้กับตัว Urgent Quest ของฝั่งเคฮิมะคุวาริสุนะครับ ก็มีการเพิ่ม rank ใหม่เข้ามา ซึ่งก็จะมีการเจอกับ monster ที่เป็นเลเวล หนึ่งร้อยสิบ กันแล้วนะครับ แล้วก็ในช่วงอัปเดตใหม่ในครั้งนี้ ก็จะมีทั้ง Limited Task ที่เราก็สามารถมาทำการลง quest ใหม่พวกนี้เพื่อที่จะรับของรางวัลต่างๆกันได้ด้วยนะครับ อ่ะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นอุปกรณ์ใหม่กันบ้าง ก็เริ่มกันด้วยชุดเกราะระดับ สิบสาม ดาวนะครับ Forza Armor ก็จะเป็นชุดเกราะที่ drop จากในตัว quest Outer Realm อันใหม่นั่นเองนะครับ ก็เป็นชุดเกราะที่มีการเพิ่มพลังโจมตีเนี่ยมากถึง เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์กันแล้ว แล้วก็ชุดเกราะตัวนี้ในอนาคตก็ยังสามารถอัปเกรดต่อยอดกันไปได้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือจะเป็นหลอด augment ตัวใหม่ของสายกีกานะครับ นั่นก็คือเอลูกากีกัสมาเอสุติก็จะเป็นหลอด augment สายกีกาที่แบบเป็นค่าอัปเกรดขึ้นมา ก็จะมีการเพิ่มทั้ง เอช พี สี่สิบ แล้วก็พลังโจมตีที่สูงถึง ห้าจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์กันเลยนะครับ ก็สามารถมาฟาร์มของใหม่ได้ที่ตัว quest Outer Realm ได้เลยนะครับ อ่ะ ถัดมาก็จะเป็นการอัปเดตตัวการ์ดเกม LINE Strike นะครับ ก็มีการเพิ่มการ์ดมาใหม่เนี่ยมากถึง สิบสี่ แบบกันเลย ก็จะเป็นเหล่าตัวละครจากทั้ง pso ทู แล้วก็ New Genesis นะครับ แล้วก็ยังมีการปรับเรื่องเกี่ยวกับ skill อันใหม่เนี่ยเพิ่มเติมกันเข้ามาด้วย ก็ลองไปดูกันนะ อ่ะ ถัดมาก็จะเป็นตัวตู้กาชากันบ้าง ก็จะเป็นตัวตู้กาชา เอ ซี นะครับ Stylish Autumn ยี่สิบห้า ก็เป็นตู้กาชาที่จะมีชุดแบบตีใบร่วง ก็แบบเป็นพวกเสื้อเชิ้ต เสื้อโค้ท เดรสยาว แล้วก็ของอื่นๆตามนี้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นอัปเดตในช่วงกลางเดือน สิบเอ็ด นะครับ ก็เป็นอัปเดตในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า เปิดมาก็จะเป็นตัว Extra Duel Planet for Strike ตัวเดิมเลยครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็นการเพิ่ม stage ที่ สาม กับ สี่ เข้ามากันแล้วนะครับ ก็มีการเจอกับบอสระดับ high กันเหมือนเดิม มีการแบ่งไปตามแต่ละ stage stage ละ ห้า rank แล้วก็เมื่อจบ rank ที่ ห้า ได้ก็จะมีของพิเศษเนี่ยเป็นของรางวัลจากการที่เล่นผ่านกันอยู่ด้วยนั่นเองนะครับ อ่ะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นตัว Mission Pass ในซีซั่นที่ ห้าสิบ กันแล้วนะครับ ก็จะมีทั้งตัวเครื่องประดับที่เป็นแบบชุดเกราะจาก pso สอง มีตัวเครื่องประดับต่างๆ มีตัวที่แบบรูปร่างตัวมาร์กแล้วก็มีตัวท่า motion gliding กันด้วยนะครับ อ่ะ ต่อมาก็เป็นตัวตู้กาชา เอ ซี กันบ้างกับตัวตู้ Dreamy Story ก็จะเป็นตู้กาชาที่จะมีชุดแบบแนวแบบธีมเทพนิยายธีมแบบแนวแฟนซี แล้วก็ของอื่นๆตามนี้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นอัปเดตในช่วงปลายเดือน สิบเอ็ด กันบ้างนะครับ ก็เป็นอัปเดตในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า ในวันนี้จะเป็นอัปเดตตัว Limited Quest นะครับ ที่เป็นการ rerun กันอีกแล้วกับตัว Relay Quest นะครับ ซึ่ง Relay Quest เนี่ยเคยมาเมื่อตอนเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบห้า ก็ได้มีการรีกลับมาเพิ่มรูปเล่นแบบใหม่เข้ามาในตัว Limited Quest ในครั้งนี้นะครับ แล้วก็จะมีทั้งตัวงานแล้วก็ฉายาที่เป็นของตัวแคมเปญในการเล่นกิจกรรมในครั้งนี้กันด้วย ต่อมานะครับ ก็จะเป็นตัวตู้กาชากันบ้าง ก็เป็นตัวตู้รีนะครับ Hairstyle Remix ก็เป็นตู้กาชาที่มีการรีเรื่องเกี่ยวกับส่วนต่างๆเนี่ยมาให้เราได้ทำการได้สุ่มกันนะครับ ก็มีตั้งแต่ของเก่ายอดนิยม แล้วก็มีของใหม่ๆเนี่ยเพิ่มเติมเข้ามาในครั้งนี้กันด้วย ใครสนใจตัวอันไหนเนี่ยก็สามารถเตรียมตัวสุ่มในตัวตู้กาชาตู้นี้ได้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นอัปเดตในวัน pso Today กันบ้างนะครับ ก็เป็นอัปเดตในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า ก็คือเมื่อเข้าสู่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ปุ๊บ ก็จะมีการอัปเดตตัวตู้กาชาตู้รีตู้นี้เข้ามานะครับ pso ทู Memory November ยี่สิบห้า ก็เป็นตู้ เอ ซี ที่ได้มีการรวมของเก่าๆ สมัย pso สอง เนี่ยกลับมาอีกครั้งในตัวตู้กาชาตู้นี้นะครับ แล้วก็การสุ่มครบทุกๆ สิบห้า ครั้ง ก็จะได้รับบัตรเสียที่เราสามารถเลือกของต้องการกันไปได้เลย แล้วก็จะมีของโบนัสที่เป็นท่า Lobby Action Emote ที่แบบเป็นการไขว่ห้างกันอยู่ด้วยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นอัปเดตในช่วงปลายเดือนสิบเอ็ดเหมือนกันนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นอัปเดตในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า เปิดมาก็จะเป็นตัว Extra Duel Planet for Strike Update Stage ที่ ห้า กับ หก เข้ามานะครับ ก็มีการเจอกับบอสแบบ Star Rail ที่เป็นเวอร์ชัน High ตัวใหม่กันเลย แล้วก็จะมีแบบเป็นทั้งหมด ห้า rank เหมือนเดิม แล้วก็เมื่อจบ rank ที่ ห้า ตามแต่ละ stage ได้ ก็จะมีของรางวัลที่เป็นตัวเครื่องประดับพิเศษเนี่ยอยู่กันด้วยนะครับ แล้วก็จะมีตัว Limited แท้ที่เราสามารถมาเล่นตัว quest นี้ได้เหมือนกันละนะ อ่ะ ถัดมาก็จะเป็นตัว Limited Quest นะครับ Relay Quest ก็จะมีการอัปเดต map ใหม่เพิ่มเติม อ่ะ ก็สำหรับตัว Relay Quest นะครับ มันจะมีการเปลี่ยนแบบในทุกๆ สอง วัน สอง วันก็เป็นแบบทีนึง แต่ว่าของรางวัลอะไรต่างๆเนี่ยก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับ เพียงแค่เปลี่ยน map เป็นลูกเล่นเพิ่มเติม ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นอีกสัปดาห์หนึ่งที่ตัว Relay Quest ก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมกันเลยนะครับ อ่ะ ต่อมาก็จะเป็นตัวตู้กาชา เอ ซี นะครับ Shade of Steampunk ก็เป็นตู้กาชาที่จะมีชุดแบบแนวแบบ Steampunk แล้วก็ของอื่นๆตามนี้เลยนะครับ และนั่นก็เป็นรายละเอียดอัปเดตต่างๆที่ได้มีการประกาศมาในครั้งนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นช่วง Operation Report กันบ้าง ก็เป็นช่วงที่มีข้อความจากผู้พัฒนา แล้วก็การตอบคำถามของผู้เล่นนะครับ อ่ะ ก็เริ่มจากจดหมายจากผู้พัฒนากันก่อน ก็เริ่มจากเรื่องแรกก็คือจะเป็นตัว quest ตัวใหม่นะครับ Planet for Strike หรือก็คือ Extra Duel ที่เพิ่มเติมเข้ามาในช่วงเดือนนี้นะครับ ก็คือมันจะเป็น quest ที่ทำมาเพื่อให้เราเนี่ยได้ใช้งานตัวอาวุธแบบระดับ สิบสาม ดาวตัวใหม่ได้อย่างเต็มที่ แล้วก็ได้เจอบอสแบบตัวต่อตัว ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยแตกต่างกับแบบก่อนก็คือครั้งก่อนเนี่ยเราเจอมัสคาเรดาตลอดทุก quest ทุก rank ทุก stage กันเลย แต่ว่าคราวนี้เนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนบอสแบบกันไปเรื่อยๆ ในตามแต่ละ stage นะครับ แล้วก็จะเป็นบอสแบบระดับ high ที่มีความแบบเก่งที่มากขึ้น มี movement ที่แตกต่างจากแบบเวอร์ชั่นปกติประมาณนี้ก็จะเป็นตัว quest ที่ทำมาเพื่อให้เราได้ทำการทดสอบฝีมือในช่วงเวลานี้นะครับอ่ะต่อมาก็จะเป็นตัว quest Outer Realm กันบ้างอ่ะก็เป็น Outer Realm ที่เป็นฝั่งของเขตหิมะนะครับซึ่งในครั้งนี้เนี่ยก็มีการเจอกับ monster ที่เลเวลสูงขึ้นของตัวใหม่ทั้ง augment ตัวชุดเกราะกันด้วย แล้วก็จะมี buff ที่เราสามารถรับเรื่องเกี่ยวกับตัว Blast Sight ก็คือจะเป็นตัวช่วยที่มันจะมาแทนที่การใช้งานตัว Mobile Cannon จากรอบก่อนนั่นเองนะครับ ก็สามารถนำตัว Blast Sight จากการที่รับรางวัลเนี่ยมาใช้งานในการเล่นตัว quest ในครั้งนี้ ซึ่งมันจะไปเอื้อให้กับการใช้งานตัว อี เอ็กซ์ Style ที่เป็นโลกใหม่กันด้วยนะครับอ่ะต่อมาก็เป็นตัวชุดเกราะกันบ้างกับตัว Force Charge นะครับ ซึ่งก็เป็นชุดเกราะระดับ สิบสาม ดาวที่เราก็สามารถหาจากในตัว quest กันได้ ซึ่งก็จะเป็นชุดเกราะที่มีแบบความสามารถที่สูงตามเรื่องของระดับ Rarity แล้วก็ในอนาคตเนี่ยก็ยังสามารถทำการอัปเกรดต่อยอดกันไปได้ด้วยนะครับอ่ะนี่ก็จะเป็นเรื่องหลักๆที่มีการพูดถึงมาในจดหมายในรอบนี้ แล้วก็ได้มีการทิ้งท้ายอัปเดตในเดือนต่อไปก็คือเดือน สิบสอง นะครับ กับบอสตัวนี้
全事象演算終了。解は出た。僕は見参中だ。始末しろ。資産完了。プレゼントだ。我が名はルーサー。全知そのものだ。
และนั่นก็เป็นตัวอย่างของบอสที่จะมีการอัปเดตมาในเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบห้า นะครับ กับตัวบอสลุยโนลูซาหรือก็คือลุอินลูเทอร์นะครับ บอสตั้งแต่สมัย pso สอง อย่างตัว Dark f i l e ลูเทอร์นั่นเองก็เป็นตัวบอสที่จะได้กลับมาในโลกของ New Genesis กันอีกครั้งหนึ่งกันแล้วนะครับ อ่ะนี่ก็จะเป็นรายละเอียดของจดหมายจากผู้พัฒนาในครั้งนี้ ต่อไปก็จะเป็นการตอบคำถามของผู้เล่นกันบ้างนะครับ ซึ่งครั้งนี้มีแค่ สอง ข้อเท่านั้นเองนะ ก็เริ่มจากคำถามข้อแรกกับคำถามที่ว่าช่วยทำให้การเขียนคำ keyword ที่เป็นไปนั้น พิมพ์ได้ถูกต้องได้หรือไม่ ซึ่งคำตอบเขาก็มีการตอบกลับมาว่า พวกเรากำลังวางแผนที่จะมีการแจ้งเตือน เมื่อผู้เล่นได้รับของขวัญจากคำ keyword สำเร็จแล้ว อ่านี่ก็จะเป็นเรื่องแรกนะครับ ที่เวลาแบบมีการพิมพ์คำ keyword ไปปุ๊บบางทีเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่า เอ๊ะ พิมพ์ถูกหรือเปล่า ได้ของขวัญกันหรือเปล่า ซึ่งเดี๋ยวเขาจะมีการแจ้งเตือนเข้ามานะครับว่าเมื่อเรามีการพิมพ์ถูกต้องแล้วเนี่ย ก็มีการแจ้งเตือนขึ้นมาว่าอ่ะตอนนี้เราพิมพ์ถูกต้องเราก็รับไอเทมกันไปแล้วประมาณนี้นะครับ แล้วก็คำถามข้อที่สองกับคำถามที่ว่าสามารถทำให้เราใช้เครื่องหมายคำถามในการค้นหาเพื่อตรวจสอบราคาของ Preset Skill ได้หรือไม่ ซึ่งคำตอบเขาก็มีการตอบกลับมาว่า พวกเรากำลังวางแผนที่จะอัปเดตฟังก์ชันที่สามารถค้นหาด้วยเครื่องหมายคำถามต่อท้ายได้ รายละเอียดเพิ่มเติมจะมีการแจ้งให้ทราบในโอกาสถัดไป อ่านี่ก็จะเป็นเรื่องของการค้นหาเรื่องเกี่ยวกับตัว Preset Skill หรือก็คือตัว Off Fixa นะครับ ที่เดี๋ยวในอนาคตเนี่ยก็จะสามารถทำการ search หาแบบหลายๆอย่างกันได้ โดยการเขียนแค่คำเครื่องหมายคำถามเนี่ยต่อท้ายตัว Preset ไปเท่านั้นเองนะครับ และนั่นก็เป็นคำถามจากช่วง Operation Report ในครั้งนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นรายละเอียดของกิจกรรมกับแคมเปญต่างๆกันบ้าง ก็ขอเริ่มจากส่วนที่มีเฉพาะฝั่งญี่ปุ่นก่อนกันละกันนะครับ ก็เริ่มต้นกันด้วยการเติมเงินผ่านเว็บมันนี่อ่ะก็มีการซื้อแต้ม เอ ซี ผ่านเว็บมันนี่เนี่ยก็มีโอกาสได้รับแต้มเงินกลับคืนมา ต่อมาก็จะเป็นการจำหน่ายตัวลายสติกเกอร์ลายสแตมนะครับ ก็จะเป็นลาย Phantasy Star Online ทู เอส คิว นะครับ ก็สามารถซื้อได้ในราคา ห้าสิบ เหรียญ ก็คือมันจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เยนนะครับ อ่ะ ถัดมาก็จะเป็นการจำหน่ายสินค้าที่ Pop Up Store ของตัว pso สอง นะครับ อันนี้จะเป็นแคมเปญที่เป็นการฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปีของซีรีส์ Phantasy Star Online กันแล้วนะ แล้วก็ถัดมานะครับ จะเป็นงานออฟไลน์ของทางฝั่งญี่ปุ่นนะครับ ก็คือจะมีการจัดงานออฟไลน์เนี่ยทั้งหมด สาม ที่ สาม ช่วงเวลา แล้วก็จะมีการแข่ง สอง อย่างก็คือจะเป็น Time Attack กับการ์ดเกม ซึ่งการ์ดเกมเนี่ยก็คือเป็นลายสไตล์ในตัวเกมเลยครับ ส่วน Time Attack เนี่ยมันจะเป็น Limited Quest ซึ่งจะเป็น Limited Quest ที่ทำมาเพื่อการแข่งครั้งนี้โดยเฉพาะกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งอันเนี้ยจะเป็นตัว quest ที่เราสามารถเข้าไปร่วมเล่นทดสอบฝีมือกันได้ตั้งแต่ patch วันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็คือในวันที่ ห้า เนี่ย นอกจาก patch ตามปกติแล้ว ก็จะมี Limited Quest ตัวนี้ให้เราสามารถเข้าไปร่วมเล่นกันได้ ซึ่งจะเป็น quest ที่เราสามารถลงแบบเป็นดูโอนะครับ ก็คือเป็นการลงแบบ สอง คน เพราะการแข่งเนี่ยแข่งแบบ สอง คนกันนะ ก็คือให้ทำการได้ซ้อมเล่นเนี่ยกันประมาณสัก หนึ่ง เดือนก่อนที่จะมีการแข่งจริงกันนั่นเองนะครับ ก็สามารถเข้าไปร่วมทดสอบร่วมเล่นกันได้ ซึ่งการแข่งครั้งนี้จะไม่มีการแบบล็อกคลาสนะครับ ก็คือสามารถเลือกคลาสหลักคลาสรอง X Star เนี่ยได้อย่างอิสระกันเลย ก็สามารถเข้าไปทำการร่วมทดสอบเล่นตัว The Quest ในครั้งนี้กันได้นะครับ แล้วก็ในวันงานเนี่ยก็จะมีทั้ง เอ็ม ซี ของแจกของขายกันตามปกติก็จะเป็นงานออฟไลน์ของทางฝั่งญี่ปุ่นนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนของฝั่งญี่ปุ่น ต่อมาก็เป็นส่วนที่มีเหมือนกันทั้งสองเซิร์ฟเวอร์กันบ้าง ก็เริ่มจากเรื่องแรกก็คือจะเป็นตัว Big Bang Scan นั่นเองนะครับ ก็เป็นตัวแคมเปญที่ตัว Big Bang Scan แบบเวอร์ชันสีทองเนี่ยกลับมาอีกครั้งหนึ่งกันแล้วในเดือนพฤศจิกายนนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นแคมเปญตั้งแต่วันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็จะมีแคมเปญที่เป็นการหาตัวบัตรทองของ Big Bang Scan แล้วก็จะมีของรางวัลเงินรวมเนี่ยรวมกันมากถึง สิบ ล้าน เอ็นเมเซต้ากันเลยนะครับ แล้วก็มีของอื่นๆกันด้วย แล้วก็ถัดมาก็คือจะเป็นตัว Limited Tag นะครับ เป็นงานแบบจำกัดระยะเวลาที่จะให้เราเนี่ยไปใช้งานตัว My Shop Personal Shop นะครับ ว่าถ้าหากมีการใช้เงิน เอ็น เมเซต้าเนี่ยในการซื้อของในตัวตลาดนะครับครบ หนึ่ง ล้าน ก็จะมีของรางวัลที่เป็นทั้ง Encolor Chain Pass มีทั้งบัตรอาซาลอนฟรี แล้วก็ถ้าหากมีการใช้จ่ายเนี่ยครบ สอง ล้าน ก็จะมีคาโบพาอาวุธที่เป็นตัวจูตัสอามาติก ซี วี อยู่กันด้วยนะครับ ก็เป็นแคมเปญตลอดทั้งเดือนพฤศจิกายนนี้ ถัดมานะครับ ก็จะเป็นแคมเปญที่จะเริ่มขึ้นในเดือนถัดไปอีกก็คือจะเป็นเดือน สิบสอง เดือนธันวาคมนะครับ กับตัว Super Genesis Festival ก็คือเป็นกิจกรรมฉลองครบรอบ สี่จุดห้า ปี New Genesis นั่นเองนะครับ ก็จะเริ่มขึ้นในเดือนธันวาคมกันต่อไป ซึ่งอันนี้เดี๋ยวก็จะมีการบอกรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยใน headline ครั้งต่อไปก็สามารถรอติดตามกันได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดที่มีการประกาศมาในไลฟ์ headline ในครั้งนี้นะครับ แล้วก็สำหรับไลฟ์ครั้งต่อไปเนี่ยก็จะมีขึ้นในวันอังคารที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็จะมีการประกาศอัปเดตในเดือน สิบสอง กันต่อไป ก็สามารถรอติดตามกันได้ และผมก็จะกลับมาทำคลิปสรุปแบบนี้กันเหมือนเดิม ก็สามารถรอติดตามกันได้ด้วยเช่นกันนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ มาตาเน